สวัสดีค่ะ พบกับช่องยายแมวพาทำอีกแล้วนะคะ กับสาระและเคล็ดลับความรู้เล็กๆน้อยๆจากทางช่องค่ะ ช่วงนี้นะคะ มดแมลงก็เริ่มที่จะมากัดกินต้นพืชของเราอีกแล้วนะคะ โดยเฉพาะพื้นดินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมดเป็นแมลงแม้กระทั่งปลวกนะคะ เริ่มที่จะเยอะแล้วนะคะ วันนี้กับสูตรง่าย ๆนะคะ ในการป้องกันกำจัดมดแมลงปลวกบริเวณพื้นดินนะคะ ไม่ให้มารบกวนพืชผักของเรานะคะ จะเป็นอะไรเดี๋ยวเราไปดูไปชมกันเลยค่ะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ ยาฉุนหรือยาเส้นนะคะ เราเคยแต่จะใช้น้ำนะคะ น้ำหมักยาฉุนหรือยาเส้นนะคะ ไปฉีดพ่นและลดลาดนะคะ เพื่อป้องกันและไล่กำจัดมดแมลงนะคะ ให้ไกลจากพืชผักหรือสวนครัวของเรานะคะ แต่วันนี้นะคะ เราจะใช้ยาฉุนหรือยาเส้นตัวนี้นะคะ ไปโรยเลยค่ะ ไปโรยบริเวณรอบๆโคนต้นนะคะ เราจะไม่หมักแล้วนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ เราจะใช้โรยนะคะ เพื่อป้องกันกำจัดมดแมลงนะคะสรรพคุณเยอะนะคะสำหรับยาฉุนหรือยาเส้นตัวนี้นะคะ เพื่อนๆก็คงรู้กันดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งกลิ่นทั้งสารต่างๆนะคะ ที่อยู่ในตัวนี้นะคะ สามารถกำจัดแล้วก็ไล่มดแมลงปลวกให้ไกลจากต้นพืชของเราได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆบอกว่าถ้าใช้เยอะก็จะเปลือง แล้วก็สิ้นเปลืองการใช้จ่ายด้วยนะคะ ถ้าเรากลัวว่าเราจะสิ้นเปลืองนะคะ ในการที่จะต้องไปซื้อไปหาตัวนี้นะคะ แนะนำนะคะ ซื้อเป็นจำนวนเยอะๆเลยนะคะ หรือว่าซื้อเป็นกระสอบแบบนี้ได้เลยค่ะ เวลาที่จะซื้อมาใช้งานในสวนของเรานะคะ หรือถ้าเราคิดว่าเราจะใช้อยู่เป็นประจำนะคะ ก็ซื้อเป็นกระสอบปุ๋ยแบบนี้เลยได้นะคะนี่ค่ะ ก็จะได้ยาฉุนหรือยาเส้นที่เยอะนะคะ เห็นไหมคะ ที่บ้านนะคะก็จะติดไว้กระสอบแบบนี้เลยนะคะ เพื่อใช้งานได้ตลอดเวลานะคะ แล้วสำคัญนะคะ ถ้าเราซื้อจำนวนเยอะๆอย่างนี้นะคะ ก็ไม่แพงนะคะ ราคาก็จะถูกลงมาค่ะ กับการที่เราจะใช้นะคะ ยาฉุนหรือยาเส้นนะคะ ไปโรยรอบๆโคนต้นนะคะ เป็นการใช้ที่เร่งด่วนและรวดเร็วนะคะ ง่ายสะดวกสบายนะคะ ไม่ต้องหมักไม่ต้องรอนะคะ สามารถใช้การได้เลยนะคะ ว่าแล้วเดี๋ยวเราไปโรยรอบๆโคนต้นพืชต้นไม้กันนะคะ เพื่อป้องกันไล่กำจัดมดแมลงนะคะ ให้ไปให้ไกลจากสวนของเราไปกันค่ะ วิธีการใช้ไม่ยากเลยนะคะสำหรับยาฉุนหรือยาเส้นนะคะ เราแค่โรยไปรอบๆโคนต้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพืชอะไรนะคะ ใช้ได้หมดนะคะ โรยไปให้รอบๆเลยนะคะ ไล่มดแมลงแล้วก็ปลวกได้นะคะสำหรับตัวนี้ ค่ะนี่ก็จะเป็นอีกเคล็ดลับดีๆนะคะ ที่นำมาฝากนะคะโรยไปทั่วๆเลยนะคะ ปลูกพืชนะคะ ก็ต้องดูแลแบบนี้ละค่ะ ป้องกันดูแลรักษากันไปนะคะ ค่ะโรยไปรอบๆโคนต้นนะคะ ป้องกันมดแมลงให้ไกลให้ไปจากพืชผักของเรานะคะ โรยไปให้ทั่วๆนะคะ ค่ะสำหรับการใช้นะคะ ยาฉุนหรือยาเส้นนะคะ เพื่อป้องกันมดแมลงนะคะ ถ้าเราจะใช้ฉีดพ่นก็ได้นะคะ ก็คือการหมักนะคะ แต่ถ้าเราจะป้องกันมดแมลงบริเวณพื้นดินระยะยาวแบบนี้นะคะ เราสามารถนำตัวนี้นะคะโรยรอบๆโคนต้นได้นะคะ เห็นไหมคะ ใช้ไปก็ไม่มากนะคะสำหรับพืชผักสวนครัวของเรานะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ การป้องกันมดแมลง ปลวกที่อยู่บริเวณพื้นดินให้กับต้นพืชด้วยยาฉุนหรือยาเส้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยหรือว่ามีคำแนะนำนะคะ ก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องยายแมวพาทำได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นำไปใช้นำไปทำก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ทางช่องยายแมวพาทำด้วยนะคะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ส่วนการใช้นะคะ เราก็จะใช้ทุกๆสัปดาห์ หรือถ้าเพื่อนๆไม่มีเวลาเดือนละ2 ครั้งก็ได้ค่ะ